สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตการทำลาเต้อาร์ตจากโมกาพอตและ French press ด้วยเทคนิคง่ายๆให้ไปลองทำตามกันนะครับ สำหรับวันนี้เราจะใช้โมกาพอตขนาดสามครับในการสกัดกาแฟสำหรับหม้อขนาดสามครับเราจะใช้ปริมาณผงกาแฟอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า กรัมใส่น้ำร้อนเข้าไปในปริมาณ หกสิบมิลลิลิตร ต่อการสกัดหนึ่งช็อต และใช้ปริมาณนมสดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร อุ่นนมให้ได้อุณหภูมิอยู่ที่ หกสิบถึงหกสิบห้า องศา หลังจากตั้งไฟได้สักพักน้ำกาแฟก็จะเริ่มไหลออกมาแล้วนะครับในส่วนนี้เราก็ปล่อยให้น้ำกาแฟไหลไปเรื่อยๆจนสุดเลยนะครับ พอน้ำกาแฟไหลจนสุดแล้วเราก็รินใส่แก้วได้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็กลับไปดูนมที่เราอุ่นไว้กันต่อเลยนะครับ พออุณหภูมินมได้ที่แล้วแล้วก็เทใส่ French press เลยครับหลังจากนั้นเราก็เริ่มปั๊มนมกันเลยครับ จังหวะแรกในการปั๊มให้ยกก้านปั๊มสูงๆเพื่ออัดอากาศเข้าไปในนมให้ได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนมทั้งหมด เมื่ออัดอากาศเข้าไปได้ปริมาณที่ต้องการแล้วให้เริ่มปั๊มตามตามทีทีเพื่อที่จะผสมนมกับอากาศให้เข้ากันปั๊มไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่านมกลายเป็นครีมเหลวแล้วเราก็รินนมจาก French press ใส่ใน pitcher หลังจากนั้นเราก็ทำการเคาะเพื่อให้ฟองอากาศหยาบๆแตกตัวให้เหลือเฉพาะครีมนมเนียนๆหลังจากนั้นเราก็ทำการเทนมโดยการเอียงแก้วกาแฟแล้วเทนมลงไปเป็นสายเล็กๆแล้วก็ทำการวนนมเพื่อให้นมกับกาแฟผสมเข้ากันดีหลังจากนั้นเราก็กดปาก pitcher ลงต่ำๆแล้วก็ค่อยๆเทนมไปเรื่อยๆพร้อมกับหงายแก้วขึ้นเมื่อกาแฟใกล้จะเต็มแก้วแล้วเราก็ดัน pitcher ไปข้างหน้าพร้อมกับค่อยๆยก pitcher ขึ้นเพื่อทำการตัดจบเสร็จแล้วครับลาเต้อาร์ตรูปหัวใจ ให้ทุกคนนำไปฝึกทำที่บ้านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย